<laughs> หวยลาวพัฒนาออกมาครับ ดีใจหลายครับ ดีใจครับพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ วันนี้แตกสามตัวนะครับ เข้าไปสามสูตรนะครับผม งวดนี้ ครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปผลหวยลาวพัฒนาก่อนนะครับเนาะ หวยลาวพัฒนาหรือว่าหวยรัฐบาลลาวนะครับ งวดประจำวันที่ 22 เดือน 11 2564 นะครับผม สูตรแรกที่ให้ไปนะครับ สูตร 1 เม็ดเดียวนะครับ สูตร 1 เม็ดเดียวนะครับ สูตร 1 เม็ดเดียวเข้าไปใน 1551 นะครับผม ในเลขบนนะครับ นะครับ เนี่ย เข้าตัวเน้นเลยนะครับ 1551 เนาะ นะครับ 5 มานะครับ งวดนี้อย่างที่บอกนะครับเนาะ บ่าวหลองบอกในสูตรนะครับ ว่าเดือนนี้เป็นเดือนเลข 5 นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนเลข 5 นะครับผมเนาะ ก็ดีใจกับพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ คนนะครับผม สำหรับในสูตร 1 เม็ดเดียวเนาะ ผ่านไปนะครับ สูตรแรก สูตรที่ 2 พี่เพื่อนพี่ๆ แตก 3 ตัวครับ สูตรนี้นะครับ ดีใจกับพี่นะครับ พี่ๆ เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ครับ ล่าสุดเห็นอยู่นะครับ พี่พิมพาอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ จำบ่ได้นะครับเนาะ ก็ดีใจกับเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าได้ 3 ตัว 3 ตัวโต๊ดนะครับเนาะ ก็ดีใจกับเพิ่นนะครับ สำหรับผลหวยรัฐบาลลาวเนาะ 372915 นะครับ นี่ครับ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวแตกนะครับผม งวดนี้นะครับ ให้ไปแค่ 2 ชุดเนาะ เข้าไปเต็มๆ นะครับผม นี่ครับ 519 นะครับ มันออก 915 นะครับ แล้วก็ 1551 ก็เข้าตัวเน้นนะครับผม เข้าตัวเน้นนะครับ เข้าตัวเน้นนะครับผม แล้วก็ชุดเด่น 1 เด่น 5 มานะครับ มาเต็มๆ นะครับผม ในสูตรนี้เนาะ สูตร 2 เม็ดนะครับผม ดีใจกับพี่ๆ เพื่อนๆ FC ทุกๆ คนนะครับผม ดีใจหลายนะครับผม นะครับ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เด้อครับผมเนาะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเด้อครับผมเนาะ นะครับ สำหรับสูตรนี้บ่าวหลองก็ลงไปประมาณมื้อก่อนนะครับ มื้อก่อนนะครับ มื้อก่อน มื้อวันอาทิตย์นะครับ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ในสูตร 2 เม็ดนะครับเนาะ ให้ชุดเด่นไป 1 กับ 5 นะครับ วิ่งรูดที่ 1 นะครับผม วิ่งรูดที่ 1 นะครับ แต่ว่า 1 บ่าวหลองบ่ได้จับ 15 ให้นะครับ มาจับ 51 ให้นะครับผม ก็ดีใจกับพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ คนนะครับผม แตก 3 ตัวเนาะ ในสูตรนี้นะครับ ส่วนสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรโค้งสุดท้ายก็เข้านะครับ เข้าทั้ง 29 นะครับ เข้าทั้ง 29 แล้วก็ 1551 นะครับ นะครับ ในสูตรสุดท้าย อันนี้ในสูตรสุดท้ายนะครับ นะครับผม ฟัน 5 นะครับ งวดที่แล้วผมฟัน 8 เนาะ งวดนี้ผมฟัน 5 นะครับ ในโค้งสุดท้ายตัวเดียวเลยนะครับผม นะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อครับผมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองในเด้อครับผมเนาะ นะครับ ในสูตรนี้นะครับ ในสูตรนี้ก็เข้านะครับ เข้า 29 นะครับ 29 ตรงๆ นะครับ อยู่ในชุดเด่น 2 ตัวนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวเน้นเนาะ นะครับ ที่บ่าวหลองเน้นให้ก็คือ 53 เนาะ 53 19 เนาะ นะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ส่วน 3 ตัว โอ้ย นี่ครับ โต๊ดอีกแล้ว <laughs> พี่ๆ ในสูตรนี้ก็ให้ไปนะครับ นี่ โดนโต๊ดอีกแล้วในสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเขียนผลก่อนให้ ผล 372 เนาะ 372 915 นะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ 29 นะครับ 29 แล้วก็ 37 เนาะ นี่ครับผม สูตรนี้ก็เข้านะครับ เข้า 3 ตัวนะครับ เข้า 3 ตัวตรง เอ้ย 3 ตัวโต๊ดเนาะ นี่ครับผม 915 นะครับ ให้ไป 519 นะครับ ให้ไป 4 ชุดนะครับผม นี้เข้านะครับ เข้า 3 ตัวเนาะ นะครับ ส่วน 2 ตัวก็ 5115 นะครับ ก็เข้านะครับผม ส่วน 29 29 นี้เข้าตรงๆ นะครับผม เข้าตรงๆ นะครับ 29 นะครับ แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ไม่มีแค่เลข 7 นะครับเนาะ ไม่มีแค่เลข 7 ถ้ามีเลข 7 ก็ไม่แน่อาจจะโดนเลขล่างชุด 6 ตัวด้วยนะครับผมเนาะ ก็ดีใจครับพี่น้องทาง สปป.ลาวเด้อครับผมเนาะ บ่าวหลองก็ดีใจนำนะครับ ถ้าพี่ๆ ท่านใดเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม ขอบคุณกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณกำลังแรงใจพี่ๆ ทุกๆ คนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดบ่าวหลองกราบขอโทษขออภัยนะครับ บ่าวหลองยังสั่น สั่นบ่หายเลยนะครับเนาะ ดีใจครับพี่ๆ นะครับ บ่าวหลองก็มีโชคหน่อยนึงครับ หน่อยนึงครับ บ่หลายนะครับ บ่หลายนะครับผม บ่หลายนะครับ ส่วนเลขธูปนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ก็เฉียดฉิวอีกแล้วเนาะ นะครับผมเนาะ เลขธูปก็ได้ ก็บ่าวหลองให้ไป 23 เนาะ 23 28 นะครับเนาะ เพิ่นก็ออก 29 นะครับเนาะ สลับเลขแนวทางเลขธูปนะครับ มาตัวเด่นอีกแล้วนะครับผม เด่น 2 นะครับเนาะ นะครับ พี่ๆ ท่านใดมีโชคมีลาภไหมเนาะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิป คลิปรอบหน้านะครับเนาะ งวดหน้านะครับผม วันที่อะไรนะ วันที่ 24 นะครับเนาะ วันที่ 24 นะครับผมเนาะ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเดินดีอยู่นะครับ เดินดีอยู่นะครับผม น่าจะ 2-3 งวดแล้วนะครับ เดินดีอยู่นะครับ ในโค้งสุดท้ายเนี่ยก็มาตลอดนะครับ แต่ว่างวดนี้แตก 3 ตัวเลยนะครับ แตก 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะครับเนาะ ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ อยู่ในชุดเด่น 2 ตัวนะครับผม กับพี่ๆท่านใดนะครับ กับบ่ชอบที่บ่าวหลองเน้นให้นะครับ ในอย่างที่บ่าวหลองเน้นให้ 5 53 เนาะ 21 19 นี่ก็เอาตัวอยู่ในชุดเด่นนะครับเนาะ ไปเป็นแนวทางนะครับเนาะ ก็มักไผมักมันนะครับผม ก็บ่ว่ากันนะครับผม สอง อันนี้สูตรเนาะ สูตรโค้งสุดท้ายเนาะ อันนี้ก็สูตรนี้ก็เข้านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะ นะครับ สูตรนี้ก็เข้านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูสองสูตรเนาะ อันนี้ก็แตก 3 ตัวเหมือนกันนะครับ ให้เด่น 5 เนาะ ให้เด่น 1 เด่น 5 นะครับ นี่ก็เข้านะครับ ในสูตรนี้นะครับผม ในสูตรนี้ แล้วก็สูตรแรกก็เป็นสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับ ผมจะลง 3 สูตรนะครับเนาะ เพื่อนพี่เนาะ สามสูตรนะครับ บางคนก็ว่าคือลงหลายสูตรแท้ ก็คือจังใดล่ะครับ บางพี่ๆบางท่านนะครับ เพิ่นก็แล้วแต่มักสูตรใดนะครับเนาะ ทาง สปป.ลาวเพิ่นก็ พี่น้องทาง สปป.ลาวเพิ่นก็มักสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับเนาะ สูตร 1 เม็ดเดียวเนี่ยเพิ่นก็มักนะครับ สวัสดีแอดสาวออนพารวย เพิ่นว่าสุดยอด เพิ่นว่านะครับ ก็ครับ ดีใจนำนะครับ ดีใจกับพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมเนาะ แตก 3 ตัวนะครับ รอบนี้ ปังมากแอดนะครับ ปังมากๆ ปังมากๆ ครับผม ครับผม ก็ดีใจกับพี่ๆทุกๆคนนะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวหลองกะบ่มีหยังหลายนะครับ มาร่วมแสดงความดีใจนะครับเนาะ มาร่วมแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม ที่มีโชคมีลาภนะครับเนาะ นะครับ แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับผม เข้าทั้งล่างทั้งบน เพราะว่า 3 ตัวอีกนะ แอดสาวออนบอกนะครับผม ครับผม พี่ๆเพื่อนครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวหลองขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณกำลังแรงใจทุกๆแรงใจนะครับผมเนาะ ที่มีส่วนนะครับ มีส่วนเข้ามารับชมนะครับเนาะ รับชมรับฟังแนวทางนะครับผม ก็อย่างที่บ่าวหลองบอกนะครับ ผู้ใดมักสูตรใดนะครับ ก็รอติดตามรับชมนะครับผมเนาะ ก็ลงไปใน 3 สูตรนะครับเนาะ หรือว่าไผสิรอในโค้งสุดท้ายก็คือสูตรนี้นะครับ ในโค้งสุดท้ายก็รอสูตรนี้นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวหลองก็ขอลาพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามรอวันที่ 24 นะครับเนาะ ก็รอชมว่าบ่าวหลองจะมีแนวทางตัวเด่นมาฝากพี่ๆอีกหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ